สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โบสถ์ของพี่นัท วันนี้พี่นัทจะเป็นบาทหลวง และทุกคนจะกลายเป็นสาวกของพี่ นี่คือเกมที่มีคนคอมเมนต์มาบอกให้พี่เล่นให้ดูนะ พี่ก็สงสัยว่าเกมนี้คืออะไร ก็เลยต้องไปหามาดู เกมนี้ชื่อว่า Cursed Enigma นะครับ เป็นซีรีส์ที่มีหลาย ๆ ตอนอ่ะ อันนี้เป็นตอนแรกที่มีชื่อว่า Priest and Prayer บาทหลวงและผู้สวดภาวนาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับชมพร้อมกันเลยดีกว่า มันจะน่ากลัวจึ้งใจเหมือนที่ทุกคนคอมเมนต์ให้เล่นหรือเปล่า ถ้ามันไม่น่ากลัวนะน่าดูเลยนะ ขอให้สันติจงอยู่กับท่าน ลูกผู้ศรัทธาทั้งหลาย อาเมน นี่คือคำพูดประโยคสรุปของผมสำหรับเย็นวันนี้เป็นการปิดบทสวดภาวนาคำพูดเมื่อกี้ที่พูดออกไปนะครับ หลังจากที่เราได้ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ฉันก็จะต้องไปยังห้องสารภาพบาป มีหญิงสาวคนหนึ่งผู้ซึ่งจมปลักอยู่กับบาปของเธอกำลังรอคอยที่จะสารภาพบาปอยู่ เราเป็นบาทหลวงไง ตรงนี้ก็คือเป็นพิธีกรรมของเขาทุกวันอาทิตย์แม้ที่เขาจะเข้าโบสถ์กันแล้วก็นำสวดถ้าเป็นวัดไทยก็คือแบบวันสำคัญทางศาสนาก็ได้มีการสวดมีการเทศน์เหมือนกันศาสนาคริสต์ทุกวันอาทิตย์เข้าโบสถ์แล้วก็สวดภาวนากันบางทีก็ร้องเพลงกันแต่นี้เป็นโบสถ์ที่เงียบมากเท่าที่เห็นเนี่ยมีคนเดียวที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับด้วยความที่เกมมันเป็นภาพแบบอาจจะเป็นลายเส้นนิดนึงอาจจะปวดตาดูไปดูมาก็ระวังกันด้วยนะครับขอให้แบบหาแว่นกรองแสงดีๆมาใส่ซะหน่อยพี่นันแนะนำแว่น OPHTUS Hover 2.0 ตัวท็อปของพี่เลยในตอนนี้ วัสดุดีมาก คิดว่าน่าจะอยู่กันได้อีกหลายปีเลยแหละนะเป็น 10 ปี เขาทำมาจากนิตินอนหรือว่านิกเกิลไทเทเนียมครับแว่นอันนี้เป็นแว่นกรองแสงที่พี่ชอบที่สุดในตอนนี้แล้ว แข็งแรงทนทาน แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า medical grade เนาะผิวมันลื่นไม่ระคายเคือง คือพี่เป็นคนที่ผิวบางมากนะถึงพี่จะดูเป็นคนแบบหน้าด้านแต่พี่เป็นคนผิวบางนะครับแบบบางทีแพ้ง่ายนิดเดียวคันนิดเดียวแพ้อะไรเงี้ยแว่นเนี้ยใส่แล้วไม่เคยมีอาการอย่างนั้นเลย ที่สำคัญเป็นแว่นตาเกมเมอร์ไงสอดเข้าหูฟังสะดวกสบายมาก ใครกำลังมองหาแว่น อยากจะตัดแว่นใหม่ 2024 นี้แนะนำเลยครับ OPHTUS Hover 2.0 รับรองว่าคุ้มค่าแก่การตัดแว่นใหม่จริงๆ แล้วก็ไปลองก่อนก็ได้นะครับ ไปที่สยามสแควร์ซอย 5 เขามีศูนย์แบบให้บริการนัดวันไปก่อนเลย นัดวันไปนี่คือไปตรวจฟรีนะ แต่ต้องนัดวันนิดนึงเพราะว่าเขาตรวจละเอียดตรวจนานมากตรวจเป็นชั่วโมงเลยเครื่องเขามีประมาณ 7-8 เครื่องไฮเทคที่เคยไปตรวจทีนึงสนุกมากสนุกที่ได้ให้เขาตรวจอ่ะอุปกรณ์เขาเยอะจริงตรวจละเอียดจริงบริการดีจริงแล้วราคาดีจริงๆด้วยแล้วถ้าบอกว่านัทปิ่นโตนั้นมาลดทันทีนะครับ100 บาทจากราคาเต็มที่มันก็แบบสุดจึ้งนะฮะเอาล่ะของดีอย่างนี้แนะนำกันไว้ก่อนสวมแล้วเล่นเกมได้สบายตาไหนดูซิเรานำสวดเสร็จแล้ววันนี้ต้องไปห้องสารภาพบาปห้องสารภาพบาปไปทางไหนไม่รู้แต่ว่าเฮ้ยนี่มีคันโยกอะไรแปลกๆลิฟต์เหรอคืออะไรวะผมไม่เคยแบบเข้าด้านหลังโบสถ์ด้วยนี่แต่เคยเล่นเกมแนวแนวโบสถ์อยู่เหมือนกันรูปปั้นหลอนๆด้วยเนี่ยมีสาวกท่านหนึ่งคริสตศาสนิกชนเรียกคำนี้แล้วกันไปบอกสาวกเดี๋ยวดูเป็นลัทธินี่ป่ะตู้นี่ไง มองไม่เห็นหน้านะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยการสารภาพบาปเขาก็จะนั่งอยู่ในตู้2ตู้เนาะแล้วก็มีฉากกั้นซึ่งไม่ให้เห็นหน้ากันเพื่อความเป็นส่วนตัวของคนที่มาสารภาพบาปจะได้สบายใจในการพูดเห็นแบบลางๆนะเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีน้ำเงินนะขอให้สันติจงอยู่กับคุณนะลูเซียดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานอ่ะสรุปก็รู้อยู่แล้วว่าเขาชื่อลูเซียลูเซียบอกว่าสวัสดีตอนเย็นนะคะบาทหลวงจิโอวานนี่โบสถ์เนี่ยควรจะสั่งสอนเราเกี่ยวกับเรื่องการให้อภัยและการยกโทษให้ผู้อื่น ฉันเนี่ยเคยมาสารภาพบาปของฉันกับคุณในอดีตมาแล้ว แต่สุดท้ายฉันเองก็ไม่สามารถเมินคำตัดสินของคุณได้ คุณเนี่ยตัดสินฉันราวกับว่าฉันเนี่ยเป็นคนบาป เหมือนกับคนที่ไม่มีความหวังที่จะสามารถชำระล้างบาปได้แล้ว หรือแก้ตัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจำได้ไหมคะหลวงพ่อคำสารภาพบาปอันนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นความลับ และความลับบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่อันตราย ฉันหวังว่าพวกเราทุกคนจะสามารถหาสันติสุขและการให้อภัยได้นะคะ หลวงพ่อ What เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย วันนี้ลูเซียดูแปลกๆ แต่ถึงอย่างนั้นเธอเองก็ดูเหมือนจะยังไม่ซาบซึ้งถึงการสารภาพบาปอะว่าจริงๆแล้วควรจะทำตัวยังไง ดูเหมือนเธอจะไม่เห็นถึงความสำคัญของการเป็นผู้ที่มีศรัทธาที่แท้จริง มุมมองคนละมุมมองเลยฮะ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างบาทหลวงกับลูเซียนะ แต่ว่าถ้าฟังจากที่ลูเซียพูดตอนแรกแล้วไม่รู้เรื่องมาก่อนเนี่ยจะคิดว่าเหมือนบาทหลวงเนี่ยหลังจากฟังความลับฟังคำสารภาพบาปก็ไปตัดสินเขาว่าบาปหนักเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทางที่จะไถ่บาปครั้งนี้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกลับมาฟังความคิดของหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าลูเซียดูแปลกๆนะวันนี้ดูเหมือนเธอจะยังไม่ get ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญเธอยังไม่เห็นคุณค่าของการเป็นผู้ที่มีศรัทธาดูเหมือนด็อกเตอร์เดลูก้าจะยังนั่งอยู่ตรงนั้นนะรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องระมัดระวังหน่อยละไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรกับเรา เราก็เดินมาหาด็อกเตอร์อัลเบโตเดลูก้าบอกว่าบาทหลวงจิโอวานนี่ครับ ผมน่ะเป็นคนที่เคารพธรรมเนียมเสมอมาแต่ดูเหมือนการตัดสินใจของคุณเกี่ยวกับการนัดหมายของเราครั้งนี้เนี่ยผมคงไม่สามารถที่จะทำเป็นมองไม่เห็นได้ต่อไปแล้ว แล้วด็อกเตอร์ก็พูดต่อครับบอกว่าผมรู้นะว่าคุณเองก็มีมุมมองของคุณบาทหลวงแต่ถ้าหากว่าคุณยังคงขัดขวางสิ่งที่เรามอบให้โบสถ์อยู่ตอนนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้คุณมีอันตรายทั้งตัวเองแล้วก็ community ของเราด้วยคุณคิดจริงๆเหรอว่าความอนุรักษ์นิยมของคุณเนี่ยมันจะเหนือกว่าพวกเราอย่าลืมนะว่าอำนาจเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ยากต่อการควบคุมแม้กระทั่งกับคนที่คนอื่นคิดว่าไม่สามารถจะแตะต้องได้ก็ตามก็คือบาทหลวงหลายคนอาจจะมองว่าพระบาทหลวงแตะต้องไม่ได้อะไรเงี้ยได้โน้ตใหม่มาแล้วกูอ่านโน้ตกันดีกว่าเราก็ได้โน้ตของคน2คนนะซึ่งโน้ตเนี่ยก็จะบอกถึงเขาเรียกว่า background ของแต่ละคนด้วยลูเซียเป็นหญิงสาวที่มีเสน่ห์จากหมู่บ้านเราเห็นเธอบ่อยๆกับผัวของเธอในงานเทศกาลทางศาสนาต่างๆเธอมักจะปรากฏตัวพร้อมกับออร่าแห่งความเศร้าแล้วก็ความเร้นลับเหมือนเธอเนี่ยจะมีอะไรบางอย่างในใจที่ซ่อนเอาไว้อยู่นะครับเธอพยายามปิดบังอดีตของเธอเอาไว้แต่ดูเหมือนว่าเธอเองก็จะไม่มีความปรารถนาที่จะไถ่บาปหรือการให้อภัยใดๆในความรู้สึกของเธอเลยส่วนดร.อัลเบโตเนี่ยเป็น ชายวัยกลางคนที่มีความมั่นใจ มีบุคลิกภาพที่แปลกแยกจากคนอื่น เขาเนี่ยเป็นที่รู้จักดีใน community ของเรา ว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือ แล้วก็เป็น physician ที่ประสบความสำเร็จนักฟิสิกส์เขายังเป็นที่จดจำเกี่ยวกับการบริจาคให้กับโบสถ์ของเราด้วย ก็คือเป็นคนที่ทำบุญเยอะประมาณนั้น เขามักจะใส่เสื้อผ้าที่มีสไตล์ แล้วก็เสื้อผ้าที่มีราคา ยังไงก็ตาม เบื้องหลังจากรูปร่างภายนอกของเขาอัลเบโตนั้นมีความลับบางอย่างที่ดำมืด และมีความตั้งใจที่ไม่ดีไอความตั้งใจหรือว่าความมุ่งมั่นในด้านมืดนี่แหละที่ผลักดันให้เขาต้องการอำนาจในโบสถ์นี้มากขึ้นคำพูดของเขาไม่ได้ทำให้ฉันประหลาดใจเลย ความดื้อด้านของเขามันน่ารำคาญ แล้วเราทั้งสองคนก็รู้ดีว่าเขาต้องการจะทำอะไรนะครับ โอเค ฟังมาถึงตรงนี้คือแค่เราได้คุยกับตัวละคร 2 ตัวเราก็ต้องตีความเยอะมากแล้วในเกมนี้ ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีในเกมนะฮะก็คือมันมีมุมมองที่แตกต่างกันเลยอ่ะของทั้งสองฝ่ายฝ่ายของบาทหลวงเนี่ยถ้าอ่านจากโน้ตแล้วบาทหลวงก็มองว่าอ่ะผู้หญิงคนนั้นมีบาปแล้วก็ไม่เป็นคนแบบไม่ยอมสำนึกผิดประมาณนั้น แล้วก็มองว่าไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วต้องการอำนาจบางอย่างในโบสถ์นี้ตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างที่ชั่วร้าย ในขณะที่ด็อกเตอร์เองก็พูดว่าเราหวงอำนาจอนุรักษ์นิยมไม่ยอมแบบปล่อยธรรมเนียมอะไรสักอย่างนึงยึดถือธรรมเนียมอย่างเคร่งครัดอะไรอย่างเงี้ยครับฉันเคยไปหาแมทธิโอเราต้องไปบอกเขาว่าโลกสมัยนี้มันเต็มไปด้วยสิ่งเร้านะครับซึ่งแมทธิโอเองต้องพยายามอดกลั้นแล้วก็พยายามยึดถือธรรมเนียมให้ดีและต้องเข้าใจบทบาทของเขาในสังคมด้วยแมทธิโอน่าจะเป็นบาทหลวงหนุ่มหรือเปล่านะก็คือแบบนี่พูดถึงแมทธิโอขึ้นมาว่ามันมีสิ่งเร้ามากมายเราต้องวางตัวเป็นบาทหลวงที่ดีประมาณนั้นแมทธิโอคือคนไหนหรือเราต้องไปหาแมทธิโอกันนะนี่หรือเปล่าครับ นี่ไงบาทหลวงฝึกหัดปะแมทธิโอฉันมองเห็นอนาคตที่ยอดเยี่ยมในตัวนายนะนายต้องทำตามคำแนะนำของฉันผมทนคุณไม่ไหวแล้วอะความดื้อด้านของคุณเนี่ยมันเกินจะรับไหวแล้วผมไม่ใช่เด็กแล้วนะผมต้องการอิสระผมต้องการที่จะตัดสินใจทางเลือกของตัวเองอะผมจะอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณตลอดไม่ได้นะแล้วคุณก็จะมาตัดสินผมทุกอย่างไม่ได้ด้วยคุณไม่รู้หรอกว่าอะไรดีที่สุดสำหรับผมบางทีมันอาจจะถึงเวลาของคุณแล้วที่จะต้องปล่อยให้ผมตัดสินใจอนาคตของตัวเองเลิกยุ่งกับผมได้แล้วออกไปจากห้องของผมไปหาซิสเตอร์มาเรียซิสเตอร์กำลังตามหาคุณอยู่ไม่ใช่ผมไปให้พ้นอย่ายุ่งกับผมสักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจเองว่ามันอันตรายมากแค่ไหนที่เอาแต่ยึดติดอยู่กับอดีตอะ อ้าว what the fuck สรุปมุมมองไหนคือมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ตกลงเราเป็นคนไม่ดีบาทหลวงเป็นคนไม่ดีหรือทุกคนเป็นคนไม่ดีแต่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าเราอ่ะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมเกินไปนะครับแมทธิโอดูแปลกๆเหมือนมีบางอย่างรบกวนใจเขาเมื่อถึงเวลาเขาจะต้องกลายมาเป็นบาทหลวงที่ดีแน่ๆแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องไปหาซิสเตอร์มาเรียก่อนเหมือนจะมีเรื่องราวแย่ๆเกิดขึ้น ซิสเตอร์มาเรียคือคนที่อยู่ตรงไอ้นั่นแน่เลย คนที่ยืนอยู่ตรงฝาผนังโบสถ์ ตรงนี้ไง มีโน้ตขึ้นมาเกี่ยวกับแมทธิโอด้วยแมทธิโอคือศิษยานุศิษย์ผู้รับใช้อยู่ในโบสถ์อยู่มาหลายปีแล้วถึงเขาจะดูแบบเป็นคนที่สงบเสงี่ยมแล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัวแต่เขาก็มีประสบการณ์หรืออดีตที่เลวร้ายแล้วก็เจ็บปวดเหมือนกันฉันมั่นใจว่าด้วยความสามารถของเขาเขาจะต้องกลายมาเป็นความหวังของโบสถ์นี้ได้แน่นอนนี่ บาทหลวงว่างั้นเอามาดูซิสเตอร์มาเรียบาทหลวงจิโอวานี่ในที่สุดคุณก็มาที่นี่สักทีนะมีบางอย่างที่คุณจะต้องเห็นบางอย่างที่เลวร้ายเราอยู่ในบ้านของพระเจ้าแท้ๆแต่กลับมีคำพูดที่ดูหมิ่นอยู่บนกำแพงนั่นแบบนี้มันเกินไปแล้วมันอุกอาจเกินไปแล้วหลวงพ่อเองก็เอื่อยเฉยเกินไปการบริหารโบสถ์ของคุณเนี่ยมันช่างอ่อนแอคุณไม่รู้วิธีการที่จะนำคำสั่งสอนมาใช้คุณไม่สามารถบังคับใช้กฎได้การกระทำของคุณมันขาดความหนักแน่นฉันหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้เรียนรู้วิธีการเป็นผู้นำที่แท้จริงนะโบสถ์นี้ต้องการศิษยานุศิษย์แล้วก็ต้องการผู้นำที่แท้จริงการกระทำของคุณตอนนี้มันไม่สามารถช่วยเหลือใครได้เลยถ้าหากว่าคุณรู้วิธีการบริหารโบสถ์เหมือนกับบาทหลวงลอเรนโซแล้วก็โธ่บาทหลวงลอเรนโซเขารู้วิธีการชี้นำเพื่อให้ทุกคนเคารพเขา เอากูไปเทียบกับบาทหลวงลอเรนโซอีก คำพูดของเธอเนี่ยไม่กระทบฉันหรอกฉันแค่ห่วงเรื่องตัวหนังสือที่เขียนอยู่บนนี้ต่างหากเดี๋ยวฉันลองไปหาอะไรมาทำความสะอาดจากห้องน้ำดูดีกว่าก็คือมึง ignore ทุกคนที่พูดนะคำพูดนี้ไม่สามารถทำอะไรฉันได้ด้วยนี่พูดอย่างนี้ ซิสเตอร์มาเรียนั้นเป็นหญิงสาวสูงอายุนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้อาวุโสเป็นผู้ที่ถวายตัวให้กับโบสถ์นี้ให้กับชุมชนเธอทุ่มเททุกอย่างเธอกลายเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้เราสามารถบริหารโบสถ์ได้ชีวิตของเธอนั้นมอบให้กับการทำนุบำรุงศาสนาและก็การกุศลเธอเป็นผู้ที่ได้รับความเคารพการมีตัวตนอยู่ของเธอนั้นมีผลต่อใจและก็ ในแง่ spiritual หรือจิตวิญญาณของผู้ที่มาที่โบสถ์ด้วยนะครับ ไปที่ห้องน้ำ เกมนี้กูต้องไปทุกที่เลย หลวงพ่อแม่งทำทุกอย่างเลยว่ะแต่โบสถ์นี้ก็แปลกๆนะครับเดี๋ยวต้องดูว่ามันจะแปลกได้ถึงขนาดไหน นี่ใครอีกวะเนี่ย เชี่ย ตัวละครเยอะซะด้วย ห้องน้ำอยู่นี่ไง เรามาถูกำแพงกัน ถูเข้าไปถูเข้าไป ต้องมานั่งลบทีละตัวอย่างงี้กูถูหน้าซิสเตอร์ได้ไหมเนี่ย วันนี้ดูรองพื้นเหนียวๆนะคะซิสเตอร์ แป้งละลายหมดแล้วอะ เรียบร้อยฉันทำความสะอาดทุกอย่างเสร็จแล้วในช่วงเวลาแค่แป๊บเดียว สงสัยจังว่าใครจะทำแบบนี้ความจริงอยู่นอกเหนือหนังสือคัมภีร์ไบเบิลอย่างนั้นเหรอมีแต่คนที่นอกรีตเท่านั้นแหละที่จะเขียนอะไรแบบนี้ได้ แล้วคนนอกรีตที่ว่าคือใครอ่ะ ก็เหลืออีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้คุยด้วยนะ ลองไปคุยดู นี่มัน3 ทุ่มแล้ว ได้เวลาปิดประตูโบสถ์แล้วนี่มึงทำทุกอย่างเองหมดเลยเหรอวะ ในตอนเช้าบาทหลวงลอเรนโซจะเป็นคนมาเปิดเขาน่าจะยังมีกุญแจอยู่อ๋อบาทหลวงลอเรนโซนี่ก็ยังอยู่นะแต่ก่อนหน้านี้เขาน่าจะเป็นคนที่บริหารที่นี่แต่ตอนนี้กลายเป็นเรา ที่ได้บริหารแทนนะครับตั้งแต่ที่เราทะเลาะกันเมื่อหลายวันก่อนเราก็ยังไม่พูดคุยกันอีกเลยอ๋อทะเลาะกับบาทหลวงลอเรนโซด้วยนะครับบาทหลวงลอเรนโซเองก็มีอดีตอันดำมืดฉันเองก็รู้สึกได้ว่าฉันต้องรับผิดชอบในการชี้นำเขาไปสู่การปลดปล่อยเดี๋ยวก่อนมึงโลกหมุนรอบตัวมึงเหรอเนี่ยตัวละครเราเนี่ยเหมือนโลกหมุนรอบตัวมันน่ะทุกอย่างคือเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญต่อทุกคนรับผิดชอบทุกอย่างบาทหลวงลอเรนโซแก่แล้วนะแก่มากเลยใช่ฉันมีกุญแจอยู่ฉันทิ้งมันไว้ในห้องนายเนี่ยไปได้แล้วรีบไปปิดประตูโบสถ์บาทหลวงอย่าทำอะไรยืดยาดอึดอาดเหมือนที่เคยทำสิและจำไว้ด้วยนะฉันยังจำคำพูดที่นายพูดไว้ได้ นี่ไงห้องเราเฮ้ยเชี่ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ยมีใครบางคนค้นห้องฉันเพื่อตามหาอะไรบางอย่างกุญแจอยู่ไหนกันเนี่ยกุญแจไม่น่าจะอยู่แล้วครับ ถ้าห้องโดนรื้อขนาดนี้แล้วเราก็กูว่าไปแล้วล่ะ แล้วคนร้ายไปไหนครับ บาทหลวง เกิดอะไรขึ้น ใครคือคนร้ายกันแน่แต่มัตเทโอกับซิสเตอร์หายไปนะครับเนี่ย มันไม่อยู่แล้วฮะ แล้วก่อนหน้านี้มันมีห้องหนึ่งล็อก ห้องนี้หรือเปล่านะที่ล็อก ไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนนะ ท่านนี้ ไม่มี หลังโบสถ์ ห้องเก็บของ อุ้ย เฮ้ยที่อะไรเนี่ยนี่มันรูปอื้อฉาววะเนี่ยนี่คือบาทหลวงตุ๋ยเด็กเหรอจริงดิเพราะว่ารูปมันล่อแหลมมากเลยนะมันโอบจากข้างหลังอ่ะมันเหมือนแบบลวนลามเด็กแล้วเด็กก็ดูไม่ค่อยสบายใจด้วยนะครับ เฮีย เดี๋ยวก่อน โบสถ์นี้มัน แล้วผมเหมือนจะเห็นรูปอะไรแบบนี้อยู่นะผมไปเดินดูอีกทีดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นั่นคือเราหรือเปล่านะหรือว่าลอเรนโซวะรูป แต่คือลอเรนโซเนี่ยก็เคยมีข่าวอื้อฉาวเหมือนกันนะครับสมัยตอนที่เป็นผู้ดูแลโบสถ์ที่นี่ความลับอันดำมืดเหมือนกันเมื่อกี้มันบอกแสสำคัญนี่คือรูป น้องแมทธิโอกับใครสักคนหนึ่ง ว้าเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนกูต้องรื้อรูปทุกคนแล้วล่ะนะ เห็นนี่อะไรอ่ะ เอกสารครับ มาเรียอุ้ยมาเรียเหมือนจะมีจดหมายจากดรอัลเบโตเขียนมาถึงด้วยนะครับดรอัลเบโตที่แบบเหมือนมีความประสงค์จะทำอะไรบางอย่างกับโบสถ์อยากได้อำนาจบางอย่างในโบสถ์เขียนมาหาซิสเตอร์มาเรียบอกว่าหวังว่าคุณจะสบายดีแล้วก็หวังว่าคุณจะชื่นชอบกับการสนับสนุนที่ผมทำให้กับโบสถ์เสมอมาอย่างที่คุณรู้ผมเนี่ยได้บริจาคการกุศลเป็นจำนวนมากตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ผมเนี่ยรู้สึกภูมิใจมากที่เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของโบสถ์แห่งนี้ที่เป็นที่รักผมเนี่ยมี ข้อผูกพันเป็นการส่วนตัวบางอย่างที่จะมั่นใจว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จและก็เติบโตไปด้วยกันมันสำคัญสำหรับโบสถ์ที่จะต้องทำหน้าที่ของมันต่อไปอย่างไรก็ตามบาทหลวงจิโอวานี่เนี่ยมักจะขัดขวางข้อตกลงของเราเสมอดูเหมือนเขารู้บางอย่างที่เขาไม่ควรจะรู้ผมแนะนำว่าเราควรจะเก็บเรื่องของเราไว้เป็นความลับมากที่สุดผมเชื่อใจที่จะให้ซิสเตอร์เนี่ยรับผิดชอบแล้วก็คอยดูแลให้ความลับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโบสถ์เป็นความลับต่อไปเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะซิสเตอร์มึงแอบหัวอะไรกับด็อกเตอร์เหรอวะตกลงเรื่องนี้ใครเป็นคนชั่ววะเนี่ยไอ้เหี้ยมันมีบางอย่างเกิดขึ้นในโบสถ์นี้ว่ะกินตุตุแบบตุตุเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มาเรียครับซิสเตอร์มาเรียเขียนถึงบาทหลวงลอเรนโซทำลายไอ้รูปของบาทหลวงหนุ่มที่คุณเก็บไว้เป็นความลับมาตลอดนั่นซะมันอันตรายมากนะมันอาจจะเปิดโปงการกระทำของคุณก็ได้เนี่ยแล้วบางทีบาทหลวงจิโอวานี่อาจจะรู้อะไรบางอย่างแล้วก็ได้ความปลอดภัยของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันนะและฉันจะทำทุกอย่างในอำนาจของฉันเพื่อมั่นใจว่าคุณเนี่ยจะปลอดภัยจงรู้ไว้ด้วยว่าฉันรักคุณด้วยทั้งหมดของหัวใจของฉันเฮียแปลว่าไอเนี่ยแม่งเล่นเด็กแม่งล่อน้องแมทธิโอแล้วมึงเป็นเท่าลามก แล้วซิสเตอร์คอยปิดความลับให้ อ้าว เกมพลิก ตอนแรกกูคิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนไม่ดี แต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ใช่แล้วครับแบบนี้คือมีบางอย่างไม่ดีเกิดขึ้นที่โบสถ์แล้วเราเนี่ยพยายามจะ นี่ใครอะฟาบริซิโอเขียนจดหมายถึงเรานะครับผมเขียนมาเพื่อขอบคุณอีกครั้งนะครับที่บอกความจริงเกี่ยวกับภรรยาของผมลูเซียลูเซียคือคนที่มาสารภาพบาปตอนแรกนี่สามีเธอเขียนจดหมายมาขอบคุณแต่ว่าผมเองต้องขออภัยจริงๆนะครับขอให้หลวงพ่ออภัยให้ผมด้วยเพราะผมเนี่ยสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับแล้วก็ให้อภัยลูเซียแต่ถึงอย่างนั้นผมทำไม่ได้ผมไปตัดสินใจอีกแบบนึงผมทิ้งลูเซียแล้วก็ทิ้งบ้านของเราไปสถานการณ์มันยากเกินไปสำหรับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าน่าจะดีกว่าสำหรับเราทั้งสองคนที่จะแยกทางกันผมขอโทษด้วยที่ผมผิดคำสัญญากับหลวงพ่อแล้วก็ขอโทษที่ก่อความเจ็บปวดขึ้นมาให้กับทุกคนนะครับผมรู้ว่าความตั้งใจของบาทหลวงน่ะคือตั้งใจที่จะปกป้องผมซึ่งผมก็ซาบซึ้งอย่างมากแต่ลูเซียน่ะตอนนี้จิตใจเธอไม่ปกติเธอทั้งเกรี้ยวกราดแล้วก็สับสนด้วยหวังว่าหลวงพ่อเนี่ยจะคอยชี้นำลูเซียในทางที่ถูกต้องต่อไปเพื่อให้เธอได้ ชดใช้บาปของเธอประมาณนั้นนะครับ อ๋อคือลูเซียกับผัวนี่มีปัญหากัน ลูเซียมาปรึกษาเรามาสารภาพบาปกับเราแต่เราดันเขียนจดหมายไปบอกผัวเขาแล้วบอกให้ว่าเออเนี่ยลูเซียมีปัญหานะเก็บเป็นความลับด้วยสุดท้ายเก็บไม่อยู่ผัวก็เลยเลิกกับเมียแล้วเมียก็เลยมาโวยเราเมื่อกี้นี้ตอนแรกอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเห็ด ink cap แต่ว่าเห็ดนี่จะทำให้ถึงตายได้ถ้ากินพร้อมกับแอลกอฮอล์ไอ้เหี้ยมีใครเอาเมนูนี้มาทำเนี่ย ปรุงเห็ดพิษเหรอคนจะวางยาฆ่ากันแล้วอ่ะทุกคนหรือจริงกุญแจอาจจะซุยๆอยู่ในห้อง เฮ้ยกดได้กดได้ วายนี่ไง ว้าฉันเจอกุญแจที่ใช้ปิดประตูทุกคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องว่ากันอีกทีนึง ประตูที่ว่าไม่ใช่ประตูนี้เหรอวะ เอ๊ะ มีบางอย่างตรงนี้อะไรอะ Confession is a secret การสารภาพบาปควรจะเป็นความลับ ชิบหายแล้วครับ ผมว่ามีคนแค้นเราฮะ หรือว่าลูเซียหรือเปล่าครับ เป็นไปได้นะครับ คือตอนนี้ถ้าจะมีใครคนหนึ่งที่เกลียดเราอ่ะ ก็ต้องเป็นลูเซีย เพราะว่าลูเซียอุตส่าห์มาสารภาพบาปกับเรา การสารภาพบาปควรจะเป็นความลับถูกไหมครับ แต่บาทหลวงเสือกไปเขียนจดหมายไปบอกผัวเขาทำให้เขาเลิกกันเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นบาดแผลเลยนะฮะ ห้องก็โดนรื้อแล้วจะนอนได้ยังไงเนี่ย ปิดประตูนอนด้วยได้ไหมเนี่ย เก็บของดีๆสิ อ่ะนอน และคืนนั้นเอง เหมือนจะมีคน ไอ้เหี้ยแอบเข้ามาในห้องเราชิบหายแล้ว What มึงสต็อกกันในโบสถ์เลยเหรอ แต่คือตอนนี้ในโบสถ์ไม่ได้มีใครน่าไว้ใจเลยนะครับ ทุกคนเป็นศัตรูกับเราฮะ8 โมงเช้าแล้ว ไม่ใช่นี่หว่า ใครกันกล้ามาสั่นระฆังโบสถ์ ในตอนดึกแบบนี้ ดึกเหรอ 2 ทุ่มเอง ไม่น่าใช่2 ทุ่มนะ เพราะว่าตะกี้เราปิดประตูตอน3 ทุ่มถูกป่ะ นาฬิกามึงตายปะเนี่ย ใครมาสั่นระฆังโบสถ์แปลว่าต้องขึ้นข้างบนแล้ว รอบนี้ได้ขึ้นข้างบนแน่ ไปดูดิว่าใครมันกล้าทำอะไรแบบนี้ ดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้ สั่นระฆังโบสถ์ทำไมเนี่ย ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้นี่หว่า เฮ้ย อ๋ออันนี้ไว้สั่นระฆังเนี่ยอันเนี้ยมาเตโอเองก็มีนิสัยชอบแกล้งอะไรโง่ๆด้วย ฉันต้องไปที่ห้องเขาเพื่อไปเตือนเขาหน่อย ไป make sure ว่าใครเป็นคนทำครับ มาเตโออยู่ห้องหรือเปล่า เฮ้ยเชี่ย พระเจ้าช่วยมาเตโอตายแล้ว เอ้า แดกไวน์เข้าไป ไวน์นี่มันเอาไว้ทำศีลจุ่มพรุ่งนี้นี่นะ มันถูกวางยา ไม่นะไม่นะมาเตโอ โธ่มาเตโอผู้น่าสงสาร ฉันต้องโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้ นี่โทรศัพท์ เฮ้ย เอาไอ้เชี่ยไฟดับ เอาแล้วแย่แล้วครับ เอาเทียนไปดีกว่า เอาเทียนไปห้อง generator ซึ่งอยู่ด้านหลัง ไอ้สัตว์กูตายแน่ คนเหม็นหน้ากูด้วย มีคนเหม็นหน้ากูอยู่ที่นี่ เสียงเหี้ยอะไรวะ สับให้หมด เดี๋ยวก่อน ทำไมมันใช้งานไม่ได้เนี่ย สายถูกตัด แล้วฉันจะโทรหาตำรวจได้ยังไงอะสายไฟโดนตัดแล้วครับ นั่นสิ กูจะโทรหาตำรวจได้ยังไง เอ้ยกูเป็นเหยื่อสินะ เสียงอะไรอะ เหมือนมีใคร ทำกระจกแตกใกล้ๆทางเข้าโบสถ์ แย่แล้ว โอ้โหแล้วกระจกมีกี่บานนะ กระจกบานไหนอะฮะใกล้ๆทางเข้าเหรอเหี้ยโคตรมืดเลย วายน่ากลัวเชี่ยตกใจรูปปั้น เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย พวกแกมันไม่ใช่ใครเลยนอกจากพวกชอบล้างสมองคนอื่นคนนี้ชื่อวันดาโลนี่มันคนที่อยู่ในรูปกับน้องนี่หว่าเพื่อนน้องมาเอาแต่หลอกลวงคนอื่นด้วยความโง่เขลาฉันอ่านมาแล้วฉันรู้นะว่าแกทำอะไรที่นี่ทุกคนรู้แต่ทุกคนไม่มีใครสนใจแกทำแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมล่ะแล้วก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วยไว้เจอกันนะมึงไอ้หลวงพ่อ เฮียอะไรวะเนี่ย นี่เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย คนบ้านั่นมันใครอะแล้วเขาวางยาแมทธิโออย่างนั้นเหรอเออว่ะ แมทธิโอมีมือถือนี่นะ ถึงโทรศัพท์ในโบสถ์จะใช้ไม่ได้แต่ในมือถือของเขาน่าจะใช้ได้อะฉันจำได้ว่าฉันเอาไปซ่อนไว้ในโต๊ะครัวอ๋อไอ้เครื่องเขียวๆนั่นน่ะนะ เราริบมือถือเขามาแล้วไปซ่อนไว้ในครัว จะได้ใช้ไหมนะ โทรเร็ว แจ้งตำรวจ คนที่วางยาไม่น่าจะใช่คนบ้านั่นนะครับน่าจะเป็นคนในโบสถ์ก็คือมาเรียเนี่ยแหละ112มีเหตุฉุกเฉินอะไรครับ ผมจะรีบส่งหน่วยลาดตระเวนไปเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นหาที่ซ่อนจนกว่าพ่อจะมา ซ่อนที่ไหนวะ เอาล่ะฉันจะรอจนกว่าตำรวจจะมาอย่าให้ใครหาฉันเจอก็พอ ก็ซ่อนอยู่ตรงนี้แหละอ่ะเหี้ย ซ่อนอยู่ในส้วมนี่แหละ เหี้ย กูรอด เหี้ยกูไม่รอด เอ้า โอ้แล้วเกมไม่โอเคเกมมี save เกมมี save มี save มัน detect เสียงเหรอวะ เอาใหม่ดิ ไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ได้งั้นอยู่กับที่ไม่ได้ครับ ถ้ามันมาจากทางนั้นเราก็จะเห็นครับ มาแล้วไอ้สัตว์ มาแล้วไอ้เหี้ย กูเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยห้องนี้ตันนี่ ตรงนี้ได้ป่าวะ ได้ไหมนะ มีใครบางคนเคาะประตู ฉันรีบไปเปิดประตูดีกว่า หวังว่าจะเป็นตำรวจ แต่เสียงมันเดินวนอยู่แถวนี้ เสียงมันอยู่แถวนี้ วิ่งไปเลย ไปเลย ไปเลย คุณตำรวจ คุณตำรวจ ช่วยด้วย เจ้าหน้าที่ ขอบคุณนะ ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยผมไว้อะ อ๋อฉันรอด แล้วใครคือตัวการครับ มาเรียแน่นอน ลงข่าวเลยฮะ นี่ไง เด็กหนุ่มวัยรุ่นถูกวางยาโดยยาพิษในไวน์แม่ชีถูกจับในค่ำคืนวันที่ 19 2003 ในโบสถ์ซานตามารีเนล่าชายหนุ่มอายุ 14 ปี ถูกฆ่าตายครับโดยอุบัติเหตุ หลังจากได้ดื่มยาพิษเข้าไป แล้วเราก็ได้รู้มาว่าแม่ชีคนนี้มีความสัมพันธ์ลับๆกับหลวงพ่อคนหนึ่งในโบสถ์ เอาง่ายๆก็คือไอ้หลวงพ่อคนก่อนกับแม่ชีเล่นชู้กัน นอกจากนั้นไอ้หลวงพ่อคนนั้นลอเรนโซแม่งก็เล่นเด็กด้วย 65 ปี แม่ชีอายุ 65 ปีโดนจับข้อหาวางยานะครับ เธอสารภาพว่าเธอได้ใส่ยาลงมาในขวดไวน์นั่นในวันเดียวกัน แต่เด็กหนุ่มถูกพบว่าเป็นศพในห้องของเขาหลังจากที่ดื่มไวน์นั้นเข้าไป หลังจากชันสูตรศพแล้วสาเหตุการตายมาจากการโดนวางยานี่ฮะโบสถ์นี้มีเรื่องราวอื้อฉาวเกี่ยวกับ การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กวัย 15 ปีด้วย แล้วบาทหลวงคนนั้นก็ถูกกล่าวหาว่ามีการกระทำลามกอนาจารอีก เล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายข้อกล่าวหานั้นก็ตกไปเพราะไม่มีหลักฐาน แล้วการฆาตกรรมของเด็กคนนั้นที่ตายอยู่นะก็ทำให้ community หรือชุมชนเนี่ยไม่พอใจอย่างมากครับโบสถ์ก็เลยโดนปิดการสำรวจยังคงมีต่อไปแม่ชีชื่อว่ามาเรียอ้างว่ากระทำการไปเพื่อปกปิดความลับแต่สุดท้ายก็ถูกเปิดเผยว่าผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับการทุจริตทางการเงินในโบสถ์นี้ด้วยตำรวจ ก็ยังสืบค้นต่อไปแล้วก็มีผู้เกี่ยวข้องที่เป็นผู้ต้องหาทั้งหมด3คนมีด็อกเตอร์แล้วก็มีหลวงพ่อแล้วก็มีแม่ชีนี่เอง3คนสรุป3คนนี้มันฮั้วกันแต่คือตัวหลวงพ่อลอเรนโซที่เป็นคนดูแลโบสถ์คนเก่าเนี่ยมีเรื่องราวของการแบบล่วงละเมิดทางเพศทั้งเด็กด้วยแล้วก็เล่นชู้กับนี่ด้วยอย่างตึงสรุปเราเป็นคนดีนะแต่เราทำไม่ดีอย่างเดียวก็คือไปเอาคำสารภาพบาปของผู้หญิงคนนึงไปบอกสามีเธอนั่นแหละอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ โอ้โหเฮีย คือต้องบอกว่าเป็นเกมที่แต่งขึ้นนะ แต่ผมว่ามันก็ relate กับเรื่องจริงได้เลย เรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตาม จะพุทธคริสต์อิสลามมีครับ แต่นี่เป็นแค่เกมบทแรก มันมีบทต่อจากบทนี้ มีภาค 2 ต่อจากนี้ ซึ่งเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไม่มากก็น้อย ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Cursed Enigma ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ